สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับ เอ อาร์ Go Live นะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ราคาทองตอนนี้กลับมา ได้รับผลกระทบจากสงครามในฝั่งยุโรปหรือยูเครนกับรัสเซียอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าเขารบกันอยู่ สอง ปีกว่าแล้วนะครับ ยังไม่จบสิ้นสักที แต่ล่าสุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณโจไบเดนนะครับ ก็ยังทำหน้าที่อยู่นะ เออ เขาอนุมัติให้ทางยูเครนเนี่ยใช้ขีปนาวุธระยะไกลของทางสหรัฐที่ส่งไปได้นะครับ คือถ้าส่งไปแล้วไม่ใช้จะส่งไปทำไมนะครับ ในที่สุดเขาก็ให้ใช้แบบเหมือนจะเป็นทางการจริงๆสักทีนะครับ แต่ทางรัสเซียก็บอกว่าเขาสกัดได้ได้ได้หมดนะไม่สร้างความเสียหายอะไรมาก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันทำให้ทางกลุ่ม นาโต้ หรือในยุโรปเนี่ยเขาแบบตื่นตัวกันขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้ก็แถวๆบริเวณชายแดนเนเธอร์แลนด์หรือประเทศแถวๆนั้นนะที่ติดกับยูเครนก็เหมือนมีประกาศนะครับให้แบบประชาชนตัวเองต้องเฝ้าระวังต้องมีเหมือนเขามีให้คู่มือมาเออว่าจะแบบเออเราจะเตรียมพร้อมยังไงนะเราจะตุนสินค้าอย่างไรนะครับเขาก็แบบมีเป็นขั้นตอนมี step มาให้เลยนะก็แสดงว่าเขาเริ่มกังวลกันอีกรอบนึงแล้วถึงมีประกาศนี้ออกมาให้ประชาชนได้รับทราบกันแน่นอนนักลงทุนเขาไวแต่ข่าวพวกนี้อยู่แล้วเขาก็ต้องหันมาซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำกันนั่นเองนะครับคือยุโรปเนี่ยต้องบอกว่านับตั้งแต่โควิดมาเนี่ยโอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาตลอดไม่กลับขึ้นมาเลยนะครับเงินแบบไหลเรื่อยๆเลยนะครับก็มีไหลกลับมาบ้างก่อนหน้านี้นะแต่ตอนนี้ก็เริ่มไหลออกอีกครั้งหนึ่งไหลไปไหนก็ไปสหรัฐอีกแล้วนะครับหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะกีดกันทางการค้าแบบประเทศต่างๆเพิ่มขึ้นนะถึงแม้ยุโรปจะจะไม่ไม่โดนหนักเท่าจีนนะเดี๋ยวก็จะโดนเหมือนกันนะครับเพราะเขาจะเน้นเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลักนะครับราคา ทองคำก็เลย ดีดกลับขึ้นมาช่วงนี้ในระยะสั้นนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะที่ช่วยดันราคาทองก็คือราคาน้ำมันนั่นเองนะครับก็คือเมื่อวันสองวันก่อนเช่นเดียวกันนะครับเหมือนจะมีบ่อน้ำมันแถวๆผมไม่แน่ใจว่าฟินแลนด์หรือแถวแถวยุโรปเหนือฮะเออผมจำจำไม่ได้ว่าประเทศไหนคือเขาบอกว่าบ่อน้ำมันเขาแบบต้องหยุดไปเพราะมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็เลยทำให้ demand หรือว่าเอ้ยไม่ใช่ supply ในยุโรปเนี่ยมันหายไปแล้วก็ดันให้ราคาน้ำมันในยุโรปมีโอกาสกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับในขณะที่ทาง โอเปก ก็ยัง ไม่ไม่ลดการผลิตเท่าไหร่นะครับแต่มันก็มีโอกาสทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นผลนะครับที่ทำนักลงทุนต้องมาซื้อทองคำไว้เพราะเขากังวลว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นแน่นอนเงินเฟ้อในยุโรปอาจจะกลับมาเหมือนตอนที่แบนน้ำมันรัสเซียไปถามว่าตอนนี้แบนก็ก็ยังแบนอยู่นะแต่เขาแบบมันลัดเลาะออกนู่นออกนี่ไปออกจากประเทศอื่นแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นประเทศที่สามเออแล้วก็นำเข้าจากประเทศที่สามทั้งๆที่มันเป็นน้ำมันรัสเซียเหมือนกันนะฮะแต่แต่เอาเป็นว่าเขาเขาเคลียร์ปัญหาปัญหานั้นจบไปแล้วเออแต่ปัญหาใหม่นี้มาเนี่ยเออมันก็เกิดความกังวลในระยะสั้นนะครับนักลงทุนเขาก็เป็นกังวลกันแล้วก็หันเงินมาซื้อทองคำนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเอ่อ การดีดตัวระยะสั้นแล้วกันนะครับแต่เขาก็ตามเทรนไปนะครับถึงจะสั้นแค่ไหนแล้วก็ตามให้ตามไปจนสุดอ่ะเออแล้วค่อยออกมานะครับส่วนทางฝั่งสหรัฐนะครับก็ยังวนเวียนกับเรื่องดอกเบี้ยนะครับตอนนี้คือคุณเจอโรมพาวเวลก็ยังพูดอยู่นะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์ไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหาเลยกับการทำงานของเฟดนะครับเขาเฟดเขาก็ทำงานของเขาไปเออคือเขาแยกแยกเขาถ่วงดุลอำนาจกันอยู่แล้วนะครับระหว่างเออภาคการคลังกับ ทางเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ก็คงลดดอกเบี้ยเรื่อยๆแต่เดี๋ยวจะมี ให้สัมภาษณ์เฟดคืนนี้ก็ต้องรอติดตามกันเช่นเดียวกันนะครับว่าเขาจะมีท่าทียังไงหรือการประชุมครั้งหน้าในช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยเฟดจะลดอีกไหมนะครับถ้าเฟดลดดอกอีกก็เป็นไปได้ว่าเงินจะไหลออกจากพันธบัตรสหรัฐแล้วก็กลับมาเข้าทองแล้วก็ทำให้ทองแบบดีดต่อเนื่องได้นะครับแต่ถ้าไม่เนี่ยก็ทองอาจจะกลับมาโดนคุณโดนัลด์ทรัมป์กระชากลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันแต่เอาเป็นว่าในระยะสั้นนี้ทองดีดมาเราตามน้ำไปนะครับส่วนค่าเงินดอลลาร์นะครับเนี่ยจากที่ทำท่าเหมือนจะร่วงจะร่วงคือก่อนหน้านี้มันต้องบอกว่ามันขึ้นมาเร็วค่อนข้างเร็วเกินนะครับคือเขาเหมือนจะมีคนรู้ล่วงหน้าด้วยนะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะชนะเนี่ยเออมันก็เลยทำให้เงินไหลเข้าสหรัฐแบบโอ้โหอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะนี่คือค่าเงินดอลลาร์ดูคิดดูจังหวะการขึ้นเนี่ยแบบแค่แค่ประมาณเดือนเดียวอ่ะมันตีกลบโอ้โหการลงมาตั้งกี่เดือนอ่ะหมดเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเงินไหลเข้าดอลลาร์แรงมากนะทองคำก็เลยโดนทุบลงมาเร็วเช่นเดียวกันนะครับแต่แน่นอนมันรับข่าวไปเรียบร้อยแล้วเออรู้แล้วโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีมันก็เริ่มแบบอ่อนค่าลงแต่พอดีมันมี ยุโรปเกิดเรื่องอีกรอบเงินก็เริ่มไหลกลับมาสหรัฐนิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นแรงกดดันทองคำไม่ให้ขึ้นไปสูงๆได้อย่างน้อยที่สุดก็คงไม่ถึงไม่ถึงไฮล่าสุดอะคงยากแล้วนะครับแต่เอาเป็นว่าดีดสั้นครั้งนี้มันมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตามตอนท้ายแต่เอาตอนนี้เรามาดู ประเด็นพื้นฐานกันก่อนนะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับก็แน่นอนดอลลาร์มันอ่อนลงมาเราก็กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่อ่อนแบบเละเทะเลยนะแต่ต้องต้องถือว่าบาทค่อนข้างค่อนข้างแข็งนะเมื่อเมื่อเทียบกับเนี่ยดอลลาร์ที่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วเราดูอ่อนอ่อนมาแค่นี้ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เราน้อยกว่าเขาประมาณครึ่งหนึ่งได้ก็แสดงว่าเศรษฐกิจในประเทศเราต้องบอกว่าค่อนข้างค่อนข้างแข็งเลยนะเออดังนั้นทองคำในบ้านเราอาจจะขึ้นยากหน่อยนะครับเพราะบาทเราแข็งไงเออเราก็ใช้เงินน้อยในการซื้อทองคำปริมาณเท่าเดิมถูกไหมเออดังนั้นกรอบของทองคำในบ้านเราเนี่ยอาจจะ ขึ้นไปผมสี่หมื่นสิบผมว่ายากแล้วนะครับถ้าถ้าทองแบบมันไม่พุ่งทะลุฟ้าจริงเออแต่คราวเนี้ยมันจะเป็น sideway ในทรงประมาณเนี่ยเหมือนที่เกิดขึ้นตรงนี้มากกว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับทีนี้เราต้องหาให้เจอว่าฐานสามเหลี่ยมอยู่ไหนอย่างฐานล่าสุดเราไม่รู้ว่าใช่ฐานสุดท้ายจริงหรือเปล่านะแต่มันอยู่แถวๆสี่หมื่นสองพันตรงเนี้ยเออเราก็หาจังหวะเข้าไปแถวๆนี้แล้วพอดีดขึ้นมาเนี่ยแถวๆสักผมว่าครึ่งกรอบบนเนี่ยหาจังหวะขายได้แล้วอย่างตรงเนี้ย สี่หมื่นสามพัน ผมว่า สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเนี่ยไม่น่าเกินมันคงไปไม่เกินนี้หรอกนะเพราะเดี๋ยวมีเงินบาทดึงลงมาด้วยนะถ้าทองไม่พุ่งจริงๆนะเออหาจังหวะขายได้แล้วแล้วเรามารอรับกลับใหม่นะครับโซน สี่หมื่นสามพัน กับ สี่หมื่นสองพัน กลางๆนะครับส่วนประเด็นข่าวในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรแรงเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะมีเฟดให้สัมภาษณ์คืนนี้ตอนประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า ก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะพูดอะไรออกมานะครับอ่ะเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับกราฟราคาทองคำดีดขึ้นมาถามว่าคือมันมาแตะเส้นแนวโน้มขาลงพอดีนะครับดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะฝ่าไปได้ถ้าฝ่าขึ้นไปได้นี่ confirm ขาขึ้นแนวโน้มหลักใหม่เลยนะเออแต่ถ้าไม่ได้ก็ ผมว่าหลุดอ่ะเออหลุดก็อาจจะแค่ sideway นะครับคือมันจะ confirm ขาขึ้นเนี่ยมันต้องทะลุคือมันต้องมีย่อแล้วแบบทะลุกลับขึ้นไปใหม่ได้เออมันถึงจะ confirm แต่นี่ยังไม่ confirm ผมเดาว่ามันน่าจะเออคือถ้ายื้อแบบอีกแท่งเดียวมันทะลุแล้วล่ะเออมันคงทะลุจริงอ่ะเออดังนั้นขาลงรอบนี้อาจจะจบแล้วแต่มันคงไม่กลับเป็นขาขึ้นมันอาจจะเป็น sideway มากกว่านะครับแล้ว sideway ในไหนนะผมมองกรอบนี้นะสองห้าสี่ศูนย์ถึงสองหกห้าศูนย์นะครับคือมันเป็น low ล่าสุดกับไอ้ low ตัวเนี้ยซึ่งเคยเป็นแนวรับตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแนวแนวต้านที่สำคัญด้วยนะเพราะนี่มันหลุดแบบปึ๊ดลงมาเลยแสดงว่ามีคนแบบตั้งรอไว้ตรงนี้เยอะนะครับแล้วจังหวะที่มันหลุดแล้วก็แบบกดไม้ auto กันลงมาท่านั้นตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านที่สำคัญและบริเวณสองหกห้าศูนย์นี้นะครับถ้าไม่มีแรงซื้อดันทะลุขึ้นมาจริงๆผมว่าโดนอีกนะครับแล้วก็แบบน่าจะ sideway เออทีนี้ sideway มันจะมีมันก็มีกรอบใช่ไหมเออแล้วเราก็มาซอยราคาในกรอบได้ซึ่งผมแบ่งเป็นครึ่งกรอบบนกับครึ่งกรอบล่างนะครับใครที่ รับความเสี่ยงได้มากหน่อยคุณอาจจะเข้าครึ่งกรอบบนก็ได้บริเวณ สองพันหกร้อย นะครับแล้วก็ไปรอปล่อยจังหวะที่มันดีดขึ้นมาสัก หกร้อยถึงห้าสิบ ก็ตีสักยี่สิบเหรียญน่ะถึงเอาทุนออกนะครับแล้วที่เหลือยี่สิบเหรียญก็เป็นกำไรไปดักขายข้างบนไปเอาให้ถึงห้าสิบนะครับหรือ คุณจะแบ่งเงินอีกครึ่งหนึ่งมารอเล่นครึ่งกรอบล่างก็ได้นะก็จะมีสองห้าสี่ศูนย์ตีว่าห้าสิบก็ได้เออแล้วก็แบบห้าสิบเหรียญมาถึงหกร้อยก็ ใช้กลยุทธ์เดียวกันนะครับก็ตั้งขายทำกำไรประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญนะครับถ้าเก็บข้างล่างนี้ได้นะนะครับส่วน บาทเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะครับกลับมาดูบาทนิดนึงคือถ้าถ้า spot อ่ะไม่ไม่พุ่งแบบทะลุฟ้าไปเลยผมว่าโอกาสที่ทองจะทะลุ สี่หมื่นสี่พัน ยากละตอนนี้น่าจะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่น เนี่ย สามพัน กลางๆมากกว่านะครับก็มารอจังหวะ เก็งกำไรในกรอบเหมือนกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับ เอ อาร์ Go Live สวัสดีครับ